เบิ่งครับ หลุดออก มา เอาแบบนี้เลย โอ้โห นุ่ม สวัสดีครับ มื้อนี้มากินเมนูไก่ต้มน้ำปลาครับ เปื่อยๆ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ผักก็มีหลายอย่างนะครับผม คิดอยากนะครับ บ่ได้กินโดนแล้ว รู้สึกว่าคิดอยาก อยากกินเปื่อยๆ แบบหลุดเลย นี่ครับ เปื่อยดีบ่ต้องห่วงครับ เปื่อยเกิน ซีฟู้ดรสเด็ดครับ ปั้นเองคือเก่า ความเปื่อยแบบต้มโดนมาก แทบจะเปื่อยฮอดกระดูกนะครับ เปื่อยคัก ปีก มีปีกกับน่องนะครับ มีสองน่อง เปื่อยแบบอัน อยู่นำก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ หมู่เขาเจ้าตุ๋นโดนๆ อ่ะ คือกันเลย หอมน้ำปลา แทบสิบ่ต้องหย่ำเลยครับ เอาลิ้นดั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 นซื่อๆ ละลายเลย เบิ่งนี่ นี่ของแท้ เบิ่งครับ หลุดออก มา เอาแบบนี้เลย โอ้โห นุ่ม โอ้ นัว น้ำก็นัวครับ นัวเลย มาครับ โอ้โห หลุดออกเบิดเลยครับ ใส่กับผักหอมป้อม เปื่อยเกินครับ มันบ่ได้หย่ำ ปีกหลาย นี่ครับ อีกน่องหนึ่ง โอ้โห เปื่อยออกเบิดนะครับ หลุดออกเบิดเลย เอาแบบหนังกินเลย หนังก็นุ่ม นี่ครับ เปื่อยยุ่ย โอ้ สุดยอดครับผม โคตรแซ่บเลย